หมู่บ้านบางแสนมหานคร เนื้อที่ 116 ตารางวา ปลูกเต็มพื้นที่นะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 300 ตารางเมตรนะคะ จอดรถได้ประมาณ 2 คันค่ะ มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ขนาดห้องน้ำ 6 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องเมดด้านหลังด้วย มีห้องนอนทั้งหมด 5 ห้อง มีห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ยังมีห้องโฮมเธียเตอร์ด้วยค่ะ ตรงนี้คือบริเวณรอบบ้านนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ เพื่อนบ้านดีทุกคนค่ะ รอบข้างบ้านจะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังค่ะ บ้านหลังนี้ติดถนนเมนนะคะ เข้าจากถนนลงหาดบางแสนมาเพียง 200 เมตรนะคะ ข้างหน้าก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ เก้าอี้หวายแล้วก็โต๊ะทานข้าวค่ะ ตรงนี้เป็นห้องโฮมเธียเตอร์ดูทีวีค่ะ มีแอร์ทุกตัวนะคะ มีแอร์ทุกห้องค่ะ แอร์ติดไว้ ในทุกห้องจะมีแอร์ทุกห้องเลยนะคะ เป็น built-in ครัวค่ะบริเวณในบ้านค่ะ โถงทางเดินค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เปิดประตูด้านหน้าก็สามารถออกสู่สระว่ายน้ำและลงจอดรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ อันนี้ด้านโถงด้านหน้าห้องครัวนะคะ เชื่อมต่อกัน สวยงามค่ะ บ้านหลังนี้ประมาณ 15 ปีแล้วค่ะ แต่ว่ารีโนเวทตลอดเวลานะคะ แถวนี้ก็ซื้อขายกัน 15 ล้านบวกค่ะ ในเนื้อที่ 116 ตารางวานะคะ ทางขึ้นบันไดเป็นไม้มะค่าอย่างดีขนาดกว้าง ทางเดินขึ้นประมาณเมตร 20 ได้อะค่ะ ตรงบันไดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเซนเดเรียอย่างที่มองเห็น สวยงามค่ะ เดินขึ้นมาก็จะเลี้ยวซ้ายห้องเล็กห้องแรกก่อนนะคะ ห้องนอนห้องแรกนี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องขนาด ไซส์เล็กนะคะ ก็นอนได้2คนนะคะ เตียงใหญ่ค่ะ ตรง shower เราก็จะเป็นตู้เป็นกั้นตู้อาบน้ำไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้กระเซ็นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นห้องนอนที่2นะคะ ต่อไป การตกแต่งของบ้านเฟอร์นิเจอร์ก็จะใช้ห้องละสีเลยนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นโทน แนว สีออกสีทอง สีน้ำตาลนะคะ สีทอง ค่ะ อันนี้คือโถงด้านหน้านะคะ ที่เชื่อมต่อไปทุกห้องเลย ทีนี้มาดูห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมองเห็น สระว่ายน้ำข้างล่างนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ รับลมดีมากเลยค่ะ เห็นที่เพื่อนบ้านนะคะ ข้างๆกัน ถ่ายจากด้านบนนะคะ ภายในห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนทุกห้องจะมีห้องน้ำค่ะ มาดูห้องรับแขกกันนะคะ จะเป็นโถงที่เราต่อใหม่ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ ตรงนี้จะมีห้องนอนอยู่2ห้องนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่และห้องนอนเล็กนะคะ จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ตรงนี้คือห้องนอนใหญ่ค่ะ เตียงใหญ่นะคะ นอนได้2คน เวลามีแขกมาพักก็จะรับรองด้วยห้องนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเล็กกันค่ะ อันนี้ห้องเล็กนะคะ เตียงก็ประมาณ3ฟุตครึ่งค่ะ เป็นห้องน้ำรวมค่ะ สวยงามค่ะ เดินลงมาแล้วค่ะ เดินลงมาข้างล่างนะคะ ราวบันไดก็ทำด้วยไม้มะค่าอย่างดีเลยค่ะ บ้านยังสภาพใหม่เอี่ยมค่ะ ซื้อขายกันก็15ล้านบวกค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีสายไฟฟ้าบนดินเลยนะคะ สายไฟฟ้าจะลงดินทั้งหมดค่ะ มาดูห้องครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ บิวอินหมดเลยค่ะ ก็จะออกไปสู่ประตูด้านหลังที่เป็นห้องเมดและห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องซักเสื้อผ้านะคะ ห้องตากเสื้อผ้าภายใน เปิดประตูออกไป มีเครื่องทำปั๊มน้ำด้วยค่ะ ด้านหลังรอบบ้านก็จะเป็นบ้านของคนอื่นนะคะ ข้างๆกัน ลูกบ้านดีค่ะ ข้างเคียง ตู้เก็บของ อ่างซักผ้า แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้อง shower นะคะ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ maid นะคะ นี่ก็ห้องอาบน้ำ maid ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้อง maid นะคะ หรือไม่ให้ maid อยู่ก็มาเก็บของเป็นห้องเก็บของได้ค่ะหน้าต่างรอบทิศทางค่ะ บ้านเย็นสบายรับลมค่ะ